ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า News and Cuff อร่อยดีกินแล้วยัง
คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหา
สวัสดีครับ ผู้หญิงทำหากิน and bobby
โอ้โห อันนี้ต้องยกให้ป๋าคุณผู้ชมค่ะเขาอยากจะออกมาเที่ยวข้างนอกเป็นอีกครั้งแล้วนะพามาบ่อยๆนะป๋านะ
ได้เลยผมจะพาไปกินอะไรอร่อยเลย
ไม่ว่าจะไปไหนก็ตามเราจะมีสามพี่น้องตระกูลยังไปกับเราทุกที่ค่ะศูนย์เวลเนสรีจูมาแล้วยัง
อาหารดูดเอ็นคอฟกินและยัง
อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยังเอายังนี้ก่อนไหมคุณผู้ชมค่ะส่วนใหญ่คนเราก็ต้องกินใช่ไหมร้านอาหารนูตแอนด์คอฟเป็นร้านอาหารสุขภาพแต่อร่อยมาอันดับหนึ่งเลย
โอ้โหตอนนี้ผมคิดถึงข้าวมันไก่ของนูดเอ็นคอฟมากเลย
โอ้โหคุณผู้ชมขารู้ไหมว่าเขาทำไก่ยังไงให้มันจูซี่ให้มันฉ่ำ
เขาทำเป็นซูวีก่อนแม่
ใช่แล้วไก่ไม่เสียคุณค่าเลยแม้แต่น้อยแล้วยังคงความฉ่ำความนุ่มของไก่อร่อยสุดๆนอกจากนั้นถ้าเพื่อสุขภาพข้าวเขาหุงด้วยคีนัวมีคีนัวผสมอยู่ในนั้นด้วยป๋า
มันอร่อยมันกลม and ซอสเขาอร่อยด้วยนะแม่
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็นสูตรพิเศษเฉพาะเลยอร่อยมากคุณผู้ชมค่ะแต่พอถามไปนะเขาบอกเลยว่าในนั้นไม่มีน้ำตาลไม่มีผงชูรสโอ้ตกใจถ้าอย่างนั้นพ่อแม่เรากินสบายเลยดิ
น้ำจิ้ม เบิ้ลได้เลยผมแนะนำเบิ้ลได้เลย
ถูกค่ะถูกค่ะเรียกมีอีกหนึ่งเมนูอกเป็ดรมควันโอ้ยคุณเอ้ย
มันจูซี่ด้วยนะ
มันอร่อยอะไรเช่นนั้นเขาใช้อกเป็ดนะเป็นเป็ดเชอรี่คุณผู้ชมค่ะเนื้อแน่นเนื้อนุ่มนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นเมนูที่เราอยากแนะนำรมควันนะโอ้ยหอมอร่อยเลยนอกจากที่เราพูดแล้วยังมีอีกหลากหลายเมนูเป็นร้อยร้อยเมนูไปที่นูตแอนด์คอฟที่เดียวคุณได้ครบเลยกินเสร็จซื้อกลับบ้านได้อีกต่างหากผูกปินโตได้อีกด้วยเราต้องขอขอบคุณศูนย์ธรรมชาติบำบัดเวลเนสแคร์ที่ให้การสนับสนุนรายการผู้หญิงทำมาหากินทั้งในสตูแล้วก็ออกนอกสตูแบบนี้
อืมวันนี้เราจะไปอีกที่หนึ่ง
บาชาพาไปไหนจ๊ะ
อยุธยาจะขึ้นชื่อกุ้งเผา
ใช่คุณผู้ชมขาถ้ากุ้งเผาต้องมาถนนเส้นนี้เลยทุกร้านคุณผู้ชมขาเผากุ้งขายเผาปลาขายใครอยากกินกุ้งเผาอร่อยอร่อยของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาที่นี่เลยทั้งหมดเนี่ยเวิร์กเนี่ยเขาเรียกว่า
ใช่ไหม ตลาดกลางอยุธยา
ใช่แล้วคุณผู้ชมแล้ววันนี้เนี่ยคุณอยากแวะร้านไหนแวะเลยนะวันนี้เราขอพุ่งที่ร้านนี้แม่ค้าสวยมาเลยน้องเจี๊ยบรออยู่ที่นี่คือร้านฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดค่ะ
น้องเจี๊ยบ
เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
กำลังรับลูกค้าอยู่เลยค่ะ
ลูกค้ายุ่งมากเลย
กำลังง่วนกำลังง่วนทำไมโอ้โหกุ้งใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่ค่ะ กุ้งแม่น้ำไซส์นี้เป็นสองสามตัวโลค่ะ
บอกก่อนคุณผู้ชมค่ะว่าทำไมเราถึงมาที่นี่ของเรามีอะไรดี
กุ้งเราถูกมากแล้วน้ำจิ้มเด็ดมากค่ะ
นี่คือที่มานี่เพราะอย่างนี้เลยวันนี้มีอะไรบ้าง
มี
มีกุ้ง
มี
อ่ะ
แม่น้ำ
กุ้งต้องมีแน่ๆมีทุกวันไหม
กุ้งแม่น้ำมีทุกวันค่ะ
มีทุกวันแล้วไซส์นี้ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะกัน
อันนี้เบอร์ big เนาะ
เบอร์บิ๊กค่ะ
อันนี้คือเบอร์รอง
ใช่ค่ะแล้วก็
ถ้าเราชั่งชั่งได้เท่าไหร่หนูว่า
ช่าง ห้าขีดค่ะตอนนี้พี่แหม่มสองตัวโล
โอ้โหครึ่งโลเลยนะ
ใช่ค่ะเกือบครึ่งโล
โอ้ ห้าขีดเป๊ะเลยอะโลนึงเท่าไหร่พัน
ครึ่งลูก
พันสองค่ะ
สอง คุณผู้ชมคือพันสองอะถ้าเราไปกินที่ร้านอาหารตัวหนึ่งก็ต้องมีพันห้ากุ้งมีแล้วแล้วแน่ๆสดทุกวัน
มีปูม้าค่ะ
ปูม้าจากไหนลูก
แล้วก็สมุทรสาครเขามาส่งให้ทุกวันเรามี dealer เขามาส่งให้ทุกเช้ามืด
เราเลือกแล้วเราเลือกแล้วไม่ต้องมานั่งคัดใหม่เนาะถูกใจแน่นอนแล้วมีอะไรอีกลูก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ มีหอยนางรมสุราษฎร์ค่ะก็มีของทะเลมีหอยแครงหอยหวานหอยแมงภู่ปลาหมึกค่ะ
อืม หนูเอาจากสุราษฎร์เลยใช่ไหม
หอยนางรมอะค่ะมาจากสุราษฎร์เขาส่งตรงร้านเราเนี่ยเขามาให้อาทิตย์ละสองวันเพราะว่าเรา
อ๋
นี่หอย
เราสั่งค่อนข้างเยอะค่ะ
อ มีทั้งแบบเป็นตัวตัวอย่างนี้เลยอยากกินที่นี่ก็
ตัวอย่างนี้ค่ะแล้วก็
อันนี้แก่
สั่งให้ที่นี่
ใช่
แล้ว
ทำให้อันนี้แบบแกะแล้วส่วนอันนี้มาพร้อมเครื่อง
แกะให้ด้วยนี่เป็นกระปุก ใช่ค่ะ เครื่องหกสิบบาทค่ะ
โอ้ยสะดวกจริงๆเลยคุณผู้ชม
ทำไมมีหลายถังอ่ะอันนี้กุ้งหมดเลยเหรอ
กุ้งมีแปดไซส์ค่ะที่ร้าน
แปดไซส์
โอ้
เริ่มต้นที่สองร้อยหกสิบบาทเองค่ะ
มันเหมือนแบบทุกคนสามารถกิน
กินได
กินได้ใช่
ได้มานี่
้กิน
ค่ะใช่
ทุกอย่างกินได้
ได้
ใช่
อันไหนคือหัวมันแก้ว
เดี๋ยวหัวมันแก้วจะมีประมาณไซส์เล็กค่ะ
อันนี้ชื่อของมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้มาเป็นเป็น
เอาเป็นพันมัน
เป็นพันมันค่ะมันจะเป็นตัวเมียหัวเขาจะเป็นมันก้อนๆส้มๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อบางคนจะชอบกินหัวมันๆเนาะ
ใช่เราก็จะคัดให้ถ้าลูกค้า request มาว่าจะเอากุ้งมันแก้วถึง
อ๋อ
ก็ต้องอันนี้เลยก็ต้องอัน
เราก็คัดให้ใช่ค่ะ
ก็เป็นไซส์นี้เลย
นี้เลย
ใช่ค่ะบางวันก็มีใหญ่
อันนี้ใช่ไหมที่ สองร้อยหกสิบ
ใช่ค่ะ
สองร้อยหกสิบสามร้อยยี่สิบมันแตกต่างยังไง
เออ
ขนาดค่ะอันนี้จะเป็นไซส์สามสิบตัวโลค่ะอันนี้จะเป็นยี่สิบห้าตัวโลค่ะ
ถ้าจะเป็นนางเอกก็ต้อง
อ่า
กุ้งแม่น้ำค่ะ
ที่สองตัวโลสองตัวโล
ใช่ผ่าย่างแล้วแบบว่ามันมันจะสุกมากเลยค่ะ
อืมอืม
เมื่อกี้นี่เห็นมีกุ้งสามร้อยด้วย
กุ้งตัวละสามร้อย
เอาตัว
เบอร์ย่อมลงมาหน่อยค่ะ
เดี๋ยวมีตรงกลางอ่ะใช่ไหม
แล้วที่สำคัญ ที่สำคัญเตาที่เราย่างคุณผู้ชมเป็นเตาถ่านดูสิน้องกำลังอย่างนั้นเลยคือก็
ใช่ค่ะ
แบบนี้นะมุนแบบนี้เหรอ
ต้องโยน
หมุนเพื่อที่จะแบบไม่ให้ไหม้เปลืองถ่านเหมือนกันค่ะแต่ว่าเพื่อความหอมเพื่ออรรถรสในการรับประทานของลูกค้าเรายอม
จะว่าไปก็เปลืองเหมือนกันเนาะก็เปลืองเหมือนกันนะเปลืองถ่าน มัน
กุ้งแม่น้ำกับกุ้งปกติเผาเหมือนกันไหม
กุ้งแม่น้ำจะเราต้องผ่าก่อนแล้วใช้ไฟอ่อนค่ะแล้วก็ครอบ ครอบให้เขาระอุอยู่ข้างในทำให้แบบ
อ๋อ
เพื่อให้มันสุกข้างในด้วย
สุกทั้งใช่ค่ะให้สุกทั้งตัวไม่ได้ไหม้แค่เปลือกและข้างในตรงกลางไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราครอบเพื่อที่ให้ระอุแล้วก็มันจะสุกแล้วมันมันจะเยิ้มแดงมากเลยค่ะ
อ่า
วันหนึ่งเราได้กี่โลลูกเอาเฉพาะจัมโบ้อะ
แม่น้ำวันหนึ่งห้าสิบโลค่ะ
ห้าสิบโล
ปล่อยออกห้าสิบโล
นี่ยังไม่นับไซส์อื่นนะยังไม่นับไซส์อื่นนะโอ้แล้วเฉพาะทุกวันหรือเฉพาะวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ ไม่รับไซส์อื่น ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเบิ้ลเป็นร้อยโลเลยค่ะ
อ๋อที่พูดห้าสิบโลนี่คือวันธรรมดานะ
วันธรรมดาใช่ค่ะ
โอ
เออเออ้ คือเราต้องเตรียมไว้ทั้งหมดกุ้งเนี่ยวันทุกทุกไซส์เลยทั้งหมดกี่โล
คน
ถ้าวันธรรมดาค่ะวันละประมาณหนึ่งร้อยกิโลถ้าเสาร์อาทิตย์ก็สองวันนะห้าร้อยค่ะ
ก็เกือบเกือบครึ่งตันนะป๋า
โอ้คุณจะมีกี่สาขากี่ร้านอะแต่
เดี๋ยวหนูพาไปนั่งค่ะพาพี่แหม่มกับพี่ bobby ไปนั่งอีกร้านหนึ่งค่ะ
คืออันนี้ก็คือของเรา
อันนี้ก็คือของหนูค่ะแต่
อีกงานก็คือของเรา
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะไป
Wellness Reju มาแล้วยัง แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใครๆก็ดูดีได้ด้วยดีแฮร์ ชามคอสเมดรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
ก่อนจะไปร้านน้องเจี๊ยบอีกจุดหนึ่ง พี่แหม่มและป๋าขอเดินเล่นแวะทักทายพ่อค้าแม่ขายกันที่ตลาดกลางอยุธยาสักหน่อย แต่บอกเลยว่าทั้งคู่ไม่ได้มามือเปล่าแน่นอน มีสิ่งดีๆติดไม้ติดมือมาฝากพ่อค้าแม่ค้าทุกคนด้วยค่ะ
เรามาถึงนี่ป๋าเราไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาไม่ได้นะไม่ไม่ใช่ผู้หญิงทำมาหากิน วันนี้คุณผู้ชมขาเรามาพร้อมกับคอลลาเคนโกคอลลาเคนโกคืออะไร
โอ้
คือคอลลาเจนทำไมหนุ่มแหม่มถึงไว้ใจคอลลาเคนโกคุณผู้ชมหนุ่มแหม่มกับคอลลาเคนโกเนี่ยเรากินกันมากว่า ห้า ปีแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เรามั่นใจคือโรงงานบริษัทที่มาที่ไปเป็นแหล่งที่เชื่อถือได้หนูแหม่มมั่นใจ เลยอยากจะมาบอกคุณผู้ชมเลย ถ้าเราไม่กินจริง ไม่มั่นใจจริง เราจะไม่มีทางมาพูดอย่างนี้ สิ่งที่เรามั่นใจมากที่สุด หลายคนบอกว่ามันใส่อะไรเหรอ ในนี้มีคอลลาเจน
โอ้
type ทู type ทู หมายถึงคอลลาเจนชนิดที่สองคุณผู้ชม ซึ่งในคอลลาเคนโกของเราใส่แน่นๆ และอีกอันนึงคือแคลเซียม ผงกระดูกอ่อนปลาฉลามมีวิตามินด้วย ต้องบอกว่าตัวใหม่นี้นะคะ เขาใส่วิตามินไป B C K D รวมกว่า สิบ ชนิดป๋าโอ้โหคุณคะ
โอ้โหแม่มันครบทุกอย่างเลยนะ
และที่สำคัญรู้ไหมหนูแบบชอบมากที่สุด เป็นซอง sachet ที่อยู่ข้างใน ตัดปุ๊บแล้วก็เทชงได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปสัมผัสกับอากาศใด ๆ ข้างนอก พกหนึ่งซองใช้หนึ่งวันสะดวกป๋าชอบใส่ในน้ำร้อนหรือน้ำเย็น
น้ำชา
ป๋าชอบน้ำชานวมใส่ในกาแฟ คุณผู้ชมจะใส่ในน้ำเต้าหู้ร้อนเย็นได้หมดเลย คุณภาพยังอยู่และที่สำคัญคนที่ระวังเรื่องแป้งเรื่องน้ำตาล ในนี้ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแต่งสี ไม่มีแต่งกลิ่น ในนี้คือคอลลาเจน
เราไปแจกดีกว่า
เราเอามามอบให้
เอามอบดีกว่า
เพราะว่าไงคุณผู้ชมขาเพราะว่าเราอะรู้ว่าบรรดาพ่อค้าแม่ขายเนี่ยตากตำทำงานหนักมาก การที่จะมีเวลาดูแลตัวเองนั้นน้อยเหลือเกิน ถือว่าวันนี้ผู้หญิงทำมาหากินมาเพิ่มการดูแลให้กับการทำงานของคุณเนี่ยตามมา
ไอ้แม่แม่ครับ นี่นี่นี่ได้
มาเลย พี่หนุ่มแบบมีคอลลาเจนนะ กินน้ำอะไรปกติ ถ้าน้ำเปล่ากินสบายเลย ไม่มีกลิ่นคาว เอาคอลลาเคนโกะไปลองดู ในนี้นะ ถ้าลองแล้วดีช่วยบอกต่อด้วย ขอบคุณค่ะ พี่ปีสวัสดีค่ะ พวกเรามาพร้อมกับคอลลาเคนโกะค่ะแม่ขาลองทานดู หัวคงหัวเข่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แย่ค่ะ
แย่ใช่ไหม
เย่
ใช่ค่ะ
แล้วแม่ดูแลยังไงอะ
อ่าก็ไปหาหมอโรงพยาบาล
แล้วหมอว่าไงอะ
ก็ให้กินให้กินแคลเซียมที่หมอเขาสั่งมากินมั่งไม่ได้กินมั่งแต่กระดูกไม่ค่อยดี
แต่จริงๆอ่ะแม่ต้องกินตามที่หมอบอกด้วย อันเนี้ยเป็นอันเสริมแม่จ๋าไม่ได้ผิดอะไรร่างกายเราต้องการการเสริม
จ้ะ ใช่ค่ะ
ปกติเช้ามาแม่กินกาแฟน้ำเต้าหู้
กินน้ำเปล่า
น้ำเปล่าชงเลยแม่ มีกลิ่นน้อยมากหนูบอกเลย ลองดูสักสี่ห้าวันเนาะขอบคุณนะคะ
คอก็จะดีเลยนะ ขอบคุณครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบแนะนำร้านนี้คือ
อันนี้พี่ชายเจี๊ยบค่ะพี่ธงชัยค่ะพี่
พี่ธงชัย
สวัสดีครับ
พี่ธงชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาขายอะไรอ่ะ
ถั่วกระจกครับผม ถั่วกระจกกับเม็ดมะม่วง
อ๋อแล้วทำกันตรงนี้เลยเหรอ
ทำตรงนี้เลยครับผลิตตรงนี้ขายตรงนี้เลยครับ
แล้วก็ขายกันร้อนๆอันนั้นใกล้ยังใกล้ยัง
ใกล้ได้ที่แล้วครับผมเดี๋ยวผมจะต้องทำเองครับขั้นตอนนี้
ใกล้แล้วดู นี่ ดูทรงนะพวกเธอนะยืนยืนกวนอันนั้นอ่ะยืนกันเป็นชั่วโมง
นานครับผม
ขาแข็งเลยอ่ะ
ยืน ยืนทั้งวันแล้วครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบยืนนานๆอ่ะขาเมื่อยขาเจ็บกระดงกระดูกคุณผู้ชมขาพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเวลายืนทำงานเวลาขายของมันยืนมันพักไม่ได้นะยังไงก็ยืนทั้งวัน
ดูดิแมม
โอ้ใช้ข้อมากเลยดูดิ
ใช้ท้องทั้งวัน
ไม่ใช่แค่ยืนแล้วนะเขาใช้ข้อมือกวนด้วยนะป๋าเอาอย่างนี้เลยโอ้ยแดงมากเลยโอ้ย
เลย
ทุกอย่างมันต้องเร็วหมดครับมันช้าไม่ได้เดี๋ยวมันเซ็ตตัวมันเองครับ
มา เดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวมันเนาะเออเออ
เซ็ตตัวแล้วมันแข็งแข็งหมดก็ทำอะไรไม่ได้
แหมร่างกายแกแข็งแรงนะเนี่ยมันต้องมีน้ำหนักเนาะไม่ใช่รีดไปซีซัวนะ
ดูดิเขาใช้คอแขนเลยนะทั้งวันเลย
ทำทั้งวันแล้วครับผม
แต่ละวันเป็นไงนั่งพักบ้างไหม
มีแต่ยืนครับ
ไม่ได้ยืน
นี่นี่ไม่ได้ยืนเอาอย่างนี้ป๋าไหนๆ
ยืน
ใช้ร่างกายทั้งวันเลยพวกเดิมนะ
ยืน อย่าลืมนะคุณผู้ชมขายืนทำงานทั้งวันเนี่ยขอให้คอลลาเคนโกะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลนำคอลลาเคนโกะไปเลยจ้า
เอ๊
ขอบคุณครับ
มีความสุขกันทั้งผู้ให้และผู้รับกันเลยค่ะ มอบสิ่งดีๆให้พ่อค้าแม่ค้าทั้งตลาดแล้ว ตอนนี้พี่แหม่มกับป๋าบ๊อบก็ขอมาเติมสิ่งดีๆอย่างคอลลาเคนโกให้กับตัวเองกันบ้างค่ะ
อือหือ
เป็นไงฮะ
อากาศร้อนๆคุณผู้ชมค่ะเข้ามาได้กาแฟเย็นนะแล้วเมื่อกี้เราเทคอลลาเคนโกะแล้วเรียบร้อยหนึ่งซองโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยนะถามคุณผู้ชมก่อนว่าเวลาคุณจะเลือกคอลลาเจนคุณเลือกจากอะไร อันดับแรกส่วนตัวของหนูแบบปัญหาของดิฉันคือ
ตอนนั้นยืนส้นสูง
อ่าส้นสูงโอ้โหคุณผู้ชม
ข้อ
มันปวดร้าวมันเจ็บปวดมากคือมันเจ็บตั้งแต่หัวเข่าส้นส้นเท้าไปจนถึงสะโพกไปจนถึงหลังต้องหาหมอพอแบบบอกบอกว่าคุณหนุ่มแหม่มกระดูกเริ่มไม่ไหวแล้วนะข้อต่อตามร่างกายเริ่มแย่แล้วต้องทำไงหมอก็ต้องหาตัวช่วยบางคนเลือกจากอ่ะถูกและมีของแถมเยอะๆส่วนตัวหนุ่มแหม่มเลือกจากราคาสูงกว่านิดหน่อยแต่เกรดที่ได้ต้องเป็นเกรดพรีเมียมในทุกอย่างต้องนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นสิ่งที่เจอคือคอลลาเคนโกะที่มีส่วนผสมที่เป็นสารสกัดต่างๆนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นส่วนหนึ่งด้วยโรงงานมั่นใจได้เชื่อถือได้บริษัทน่าเชื่อถือตามได้ราคาก็ดีกว่าที่เราไปซื้อญี่ปุ่นอีกในท้องตลาดหนุ่มกล้าการันตีหนุ่มแหม่มรู้จักเขามากว่าหกปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนแปลงเรื่องคุณภาพและที่สำคัญคือใส่เพิ่มด้วยคุณกินคอลลาเคนโกะวันละหนึ่งซองเพราะว่าหนึ่งซองมันเป็นโดสที่เพียงพอต่อร่างกายของคุณต้องการและที่สำคัญตอนนี้เขาใส่วิตามินโดยที่คุณไม่ต้องไปหาซื้อของแถมที่มันต้องแถมวิตามินนู่นวิตามินนี่อย่าไปห่วงของแถมห่วงของที่อยู่ข้างในเนี่ยว่ามันเกรดพรีเมียมหรือเปล่าตอนนี้ใส่หมดแล้ววิตามินกว่าสิบชนิด B C K D เราใส่ให้หมดแล้วจ้า
ครบรอบหมดเลยไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว
ไม่ต้องผลลัพธ์ที่ได้ หกปีอะที่หนุ่มแหม่มอยู่กับคอลลาเคนโกะมาร่างกายหนุ่มแหม่มทุกวันนี้ไล่ตามลูกทันออกกำลังกายเหมือนเดิมได้หนุ่มแหม่มแนะนำให้คนที่หนุ่มแหม่มรักกินอย่างเช่น bobby ได้กินด้วย
แม่
แม่เราได้กินด้วยที่สำคัญผู้ใหญ่จะห่วงเรื่องแป้งเรื่องน้ำตาลสำหรับคอลลาเคนโกะหายห่วงค่ะวันละหนึ่งซองชงในน้ำร้อนก็ได้น้ำเย็นผู้ใหญ่ส่วนใหญ่อะหลังๆเขาจะไม่กินน้ำเย็นละเราออกแบบให้แล้วชงในน้ำร้อนก็ได้มาตรฐานเหมือนเดิมคุณภาพเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงวันนี้มาถึงนี่แล้วเอาโปรไปหน่อยไหมป๋า
เอาเลย
คุณสามารถที่จะจ่ายในราคาเท่านี้หนุ่มแหม่มการันตีว่ามันช่วยคุณได้มากมากสำหรับคอลลาเคนโกะวันนี้หยิบมือถือขึ้นมาก่อนเลยแล้วกดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจำไว้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดยิงออกมาเลยคุณผู้ชมขาเงินยังไม่พร้อมไม่ว่ากัน
ครับ
คุณอยากได้แบบไหนอยากใช้บัตรเครดิตอยากจ่ายแบบไหนติดต่อหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดก่อนเลยอันดับแรกหรือว่าอยากจะเพิ่มเพื่อนนะ add ไลน์ at sign คอลลาเคนโกทางรายการขึ้นให้แล้วสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้โปรวันนี้คือซื้อหนึ่งกล่องใหญ่วันนี้ขอแถมสามกล่องใหญ่ป๋ามาใจป้ำมากขอแถมให้อีกหนึ่งกล่องเล็กทั้งหมดนี้คือห้ากล่องนะ เท่ากับคุณได้สี่กล่องใหญ่บวกหนึ่งกล่องเล็กเป็นห้ากล่องปกติราคาทั้งหมดนี้นะ แปดพันห้าร้อยห้าสิบบาทไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้เลย
โอ้โห
คุณโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วบอกว่าเอาโปรนี้โปรสองผัวเมียจัดตอนนี้เลยคุณจัดไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ add ไลน์คอล่าเคนโกสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ก็ได้คุณยังไม่มีเงินคุยกันได้จ่ายบัตรเครดิตก็โอเคทั้งหมดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยไม่เพิ่มเงินของค่าส่งใดๆทั้งสิ้นจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทขาดตัวรับไปเลยห้ากล่องที่อยู่ตรงนี้
โอ้โหนี่ใช้เกือบเกือบกี่เดือนเลยแม่ม
คุณผู้ชมขาสองเดือนกว่าแน่ๆถ้าบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยตกวันละสามสิบบาทหนูแบบชอบนะจ่ายสามสิบบาทหนูแบบมั่นใจคุณผู้ชมขากินจริงในครอบครัวกินจริงเรามั่นใจโปรของเราวันนี้นะคะบอกเลยว่าคุณต้องกดไวนะเอาให้ไวเลยนะถ้าไม่ไวเสียเลยนะเสียเที่ยวเลยกดไว้ก่อนเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโปรของเราคือหนึ่งกล่องใหญ่ยังไม่พอค่ะห้าสิบสายแรก
อืม
ถ้าคุณโทรเดี๋ยวนี้หนึ่งกล่องใหญ่เราขอแถมสามกล่องใหญ่ให้ตอนนี้เลย
แบบแบบนี้เลยแบบนี้เลย
ยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอขอแถมแบบพกพากล่องเล็กให้อีกหนึ่งกล่องเลยทั้งหมดห้ากล่องอยู่นี้ห้าสิบสายโทรเดี๋ยวนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดคุณจะได้ในราคา
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะห้าสิบสายแรกโทรให้ทันค่ะ
โปรดีโปรเด็ดแบบพลาดไม่ได้ โทรด่วนเลยค่ะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ส่วนตอนนี้ขอพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าอาหารของเราพร้อมแล้วจ้า บอกเลยว่าแต่ละอย่างยั่วสุดๆ
เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้ อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง แคนดี้แคนดู นวัตกรรมเส้นใยเพื่อชีวิตอิสระ
โอ้โหตะการตามากเลยค่ะเจี๊ยบขาเคยนับไว้ว่าเจี๊ยบมีทั้งหมดกี่เมนู
นี่
โอ้เป็นเกือบร้อยเมนูค่ะ
เฉเฉพาะเฉพาะกุ้งหรือว่าอย่างอื่นก็ไม่
เออ
อย่างอย่างอื่นด้วยใช่ค่ะ
อาจอย่างเงี้ยก็ได้นะผัดชงผัดชา
ใช่มีปลาคังมีหอยเชลล์ค่ะทอดมันกุ้งใช่ค่ะ
ได้หมดเลย ทอดมันอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่แบบพวกเผาๆอย่างเดียวเนาะ
ใช่เรามีเมนูอาหารเยอะต้มยำ
อืม
นี่นี่
แกงส้มอะไรก็มีค่ะ
ก็มีโอ้โห
นี่ผู้ดีหัว
ป๋ามองไว้แล้วป๋าจะกินอันไหนก่อนอันแรกคะ
ต้องมาที่พระเอก
กุ้งแม่น้ำใช่
พระเอโอ
ต้องมาพระเอกเลย
ป๋าจะกินยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูนะเขามีวิธีการกินของเขา
ชิมน้ำจิ้มด้วยนะเดี๋ยวก็รอน้ำจิ้มเลย
ใช่ใช่เขาบอกว่าน้ำจิ้มของเขาเด็ดมากเลยเอางี้ก่อนที่เราจะกินนะอยากรู้จังเลยว่าเจ๊มาเปิดร้านขายกุ้งเผาเนี่ยได้ยังไง
ก่อนหน้านี้ที่บ้านนะคะขายกุ้งเป็นขายปลีกขายส่งอยู่หน้าร้านเพราะว่าพ่อกับแม่ทำมาตั้งแต่แรกมีอยู่ห้องเดียวหนูทำงานประจำแล้วหลังจากนั้นนะคะหนูถูกหวยถูกหวยแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ถูกเท่าไหร่ โอ้ย ซื้อได้ไงวะไปซื้อยังไงอะไปขอที่ไหนอะ
ใช่ ก็เราชอบพูดเล่นนะคะพี่แหม่มเราชอบบอกว่าเดี๋ยววันนี้หนูจะถูกหวยแล้วเดี๋ยววันนี้หนูจะถูกหวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวหนูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหนูจะแจกกับข้าวให้หมดเลยหนูจะแจกของให้หมดเลยตอนนั้นหนูขายเสื้อดำอยู่ด้วยอะค่ะหนูก็บอกว่าแต่วันนี้หนูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะหนูจะไม่ขายแล้วเสื้อดำหนูจะแจกให้ทุกคนเลยอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นถูกเลยค่ะ
เออเออ เออ ถูกจริง
จริงถูกจริงๆหนึ่งใบค่ะ
เป็นคู่หรือเป็นใบ หนึ่งใบก็หกล้านด้วยดิ
หกล้านใช่ค่ะ
แล้วเอาหกล้านไปทำไงบริหารจัดการเงินยังไง
ก็พอเราได้เงินมาแล้วก็มีโอกาสที่ข้างร้านนะคะเขาเขาเซ้งต่อให้หนูหนูก็เลยเอาเงินที่ได้จากการถูกหวยเนี่ยมาเซ้งทำร้านอาหารเลย
อืมอืม อืม
อยากรู้ เอ่อเอ่อเขาเรียก feeling ที่เรารู้เราได้
วินาทีแรกใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกเลยค่ะเจี๊ยบว่าซื้อหวยมาทั้งหมดแบบแปดใบ เจี๊ยบก็ไม่ได้หวังว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะหนูก็นั่งตรวจรางวัลเลขท้ายสามตัวสองตัวตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งยังไม่ออกด้วยความที่เลข
อ่า
กะว่าถูกสองตัวสุดท้ายแหละ
มันแค่ ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่คิดแค่นั้นเออ
ใช่ค่ะแต่
ตรวจสาม
เราก็ตรวจไปเรื่อยๆกดกดเลขตรวจแต่พอ พอเราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ถูกแล้วรางวัลที่สองตัวออกแล้วก็ไม่ถูกแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบคงไม่ถูกแล้วล่ะแต่พอรางวัลที่หนึ่งมาออกที่หลังแต่เรากลับจำเลขของรางวัลที่หนึ่งอะที่เราเพิ่งกดเลขตรวจ
เออ
อ่า
ไปเนี่ยได้กลายเป็นว่าเอ้าเลขคุ้นๆจังเลยก็ไปรื้อเตรียมจะไปทิ้งแล้วค่ะไปรื้อมาดูแล้วแบบว่าถูกหวยจริงๆแล้วก็ตกใจแบบว่าดูงวดผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบกรีดการ์ดกันใหญ่เลย
ที่หนึ่งนี่หว่า เออ เออ
อยากอยากได้
เออ
feeling แบบนี้มากเลยอะในชีวิตให้บอกครอบครัวบอกคนอื่นมา
ค่ะก็ วันวันอาทิตย์เลยค่ะตลาดกลางกำลังยุ่งๆเลย
แล้วแจกตามที่เราบอกไว้ไหม
เราก็เอาเสื้อออกมาแจกเลยแบบคนมุงเต็มหน้าร้านเลยร้านกำลังขายดีแบบวันนี้เลยค่ะเสาร์อาทิตย์คนเต็มหน้าร้านเลยแม่ก็งงว่าร้องไห้ทำไมทำไมอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็งงว่าทำอะไรเป็นอะไรเอารถไปชนหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
หนูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเอาเสื้อมาแจกเลยเอาเสื้อมาแจกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ลูกค้าที่ซื้อกุ้งวันนั้นก็ได้เสื้อฟรีไปหมดเลยค่ะ
หลังจากเราเอาเงินนั้นมาเปิดร้าน
ใช่ค่ะ
เปิดมา ขายดีไหม
ขายดีมากขายดีมากค่ะลูกค้าก็จะแบบเพื่อนพี่น้องก็จะมาให้กำลังใจมาอุดหนุนแล้วก็
เออ
เราด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็ขยันโพสเนาะก็ขายดีตลอดมาเลยห้าเดือนจนมาเจอโควิด
ครับ หลังจากเจอโควิดเป็น
เราเปิด
แสดงว่าหนูก็เพิ่ง
ไง
เปิดปีสองพันสิบเก้าใช่
เปิดมาก่อน
ครับ
ค่ะ
ก่อนที่โควิดห้าหกเดือนเอง
ใช่ค่ะเปิดสองพันสิบเก้าเลย
โอ้ดูแล้วเป็นไงอ่ะ
ชีวิตกำลังพีคเลยเจอโควิด
ใช่ค่ะขายแบบว่าตอนนั้นขายแบบโอ้ได้เงินเยอะมากเลยเราดีใจมากจากเราทำงานประจำมาแล้วมาขายของได้เงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอขายมาช่วงพอโควิดอ่ะมันทุกอย่างมันจบเลย
ครับ
มันล็อกดาวน์มันแบบปิดตลาดห้ามเดินซื้อของห้ามออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ไอ้ของที่เรามีอ่ะ
ที่สต็อกไว้ก็ต้องแบบ
ลบออก
โลออกค่าเท่าทุนลูกน้องก็ต้องเก็บเขาไว้เพราะว่าเราเขาจะไปทำงานอะไรเราก็ต้องหาวิธีการที่จะแบบขาย
ลูกน้องอ่ะ
Delivery เพื่อที่จะมา support ลูกน้องแต่มันก็ไม่พอใช่แต่ไม่ไม่รอดไม่รอด
เอาให้รอด ไม่รอดไม่ไม่พอไม่พอไม่พอ
ก็เลยต้องแบบไปกู้หนี้ยืมสินเงี้ยก็ไปกู้พี่ชาย
อ้าวที่ถูกหวยอันนั้นน่ะ
มีแค่สี่ล้านเราลงทุนซื้อร้านหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
กู้ออกมาเท่าไหร่อีก
เป็นหลักล้านอยู่ค่ะ
หลักล้านเลย
แล้วตอนนี้ล่ะเปิดเริ่มเปิดแล้วเริ่มทยอยมายังลูกค้า
ตอนนี้ เริ่มทยอยมาแล้วค่ะก่อนหน้านี้ก็มีรายการของอยุธยาไกด์อะค่ะเขาให้เขาแบบมาถ่ายที่ที่ร้านให้อะไรเงี้ยพออยุธยาไกด์ออกก็ทำให้ตรงนั้นเต็มทำให้หนูต้องมาขยายตรงนี้อีกห้องนึงนะคะ
อืม อืม โอ
ก็เลยเริ่มเริ่ม้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ก็คือเป็นการสนับสนุนทั้งทั้งเส้นเลยนะ
ทางต ใช่ค่ะ
แต่หลังจากลูกค้า จากที่เฟซบุ๊กมาตาม
ตามตามที่ Facebook
เขาตามเฟซ
มาเขา
มา
เฟซ
ว่าไงบ้างรีวิว
เขาบอกว่าอร่อยที่นี่อร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก
นี่ไงนี่
เนี่ย
ค่ะ
ไงป๋า
รอเอาเอาส่งข้าวมาหน่อย
<laughs> อันนี้กุ้งแม่น้ำเลยค่ะป๋า
ต้องกินอันนี้ก่อนเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะคลุกข้าวสวยร้อนๆนี่แบบฟิน
เจี๊ยบนี่มา
เย้
มากเลยค่ะ
บางคนเอาข้าวนี้คลุกเลยนะ
เพราะว่าเรามีกุ้งของเราสดๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่บางคนเอาข้าวไปใส่ในนี้แล้วคลุกใช่
เอาข้าวคลุกเลยเอาข้าว
เข้ามาในนี้
คลุกอย่างนี้เลยื
อ มว้าวอืม มันต้องกินอย่างนี้ใช่ไหมป๋าคุณผู้ชมมาวินมาแล้วครับ พร้อมแล้วครับลุยอืม
bobby มาแล้วครับลุย
<laughs> อร่อย กุ้งเขาสดมากน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาหอมมะนาวแสดงว่าเขาใส่มะนาวสดๆอืม
สดทุกเช้าเลยนะ
ใช่ค่ะมันจะปล่อยค้างไม่ได้เลยถ้าค้างไม่ได้เลย
โอยครั้งไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เสียรสชาติเลยค่ะ
โอ
นี่
้
ถ้างั้นแนะนำเจี๊ยบถ้าทุกคนจะมาต้องกินอะไรเป็นหลักเหมือนที่เรากินใช่ไหมอันนี้พระเอกนางเอกสุด
ใช่กุ้งแม่น้ำ ทุกคนต้องลองค่ะแบบมันมันจะเยิ้มมากแล้วทุกคนแบบชอบถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วเขาก็จะแบบคลุกกันแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะกินตามพี่หนูแหม่มกับพี่
ใช่ไหม อย่างนี้เลยเนาะ
bobby กัน
พูดถึงเนื้อกุ้งนะ
อืม
มันเด้งๆกรอบๆไม่
ค่ะ
อืม
เหนียว
กุ้งหนูจะลงใหม่แทบทุกวันเลยค่ะ
ใช่ไหม
ทางหอยคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยว่าอวบๆใครเป็นสายหอยนะหอยนี่คืออวบๆจากสุราษฎร์เลยค่ะ
คุณเด็ก
ใช่ค่ะ
เจี๊ยบขา
ใหญ่กว่ามืออีก
เท่าฝ่ามือ
เท่าเท่ากับ
ใช่
เลยค่ะ
มือแม่มัน
ดูสิดูสิ
ช่วยฝากร้านหน่อยอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์เลย
ค่ะร้านฟาร์มกุ้งทองตลาดกลางนะคะตั้งอยู่ที่ตลาดกลางพระนครศรีอยุธยาค่ะเพจ Facebook นะคะฟาร์มกุ้งทองอยุธยา Delivery ตลาดกลางค่ะเพราะเรามีบริการส่งด้วยแล้วก็เบอร์โทรศัพท์จะเป็นศูนย์
อืม
หก สี่ สอง สี่ สอง สี่ เก้า แปด สองค่ะ
ในกรุงเทพอะเขามาสั่งที่นี่บ้างไหม
ถ้าสั่ง ถ้าสั่งต่างจังหวัดนะคะหนึ่งถึงสองวันถึงเราส่งโดยขนส่งห้องเย็นค่ะแต่จะส่งได้เฉพาะของสด
แต่ถ้าอยากกินสดๆต้องมาที่นี่แน่นอนคุณผู้ชมค่ะความอิ่มอร่อยมันก็ต้องมีวันเวลาของมันเนาะก่อนจากคุณผู้ชมไปป๋าจัดคำคมให้สักหนึ่งคำได้ไหมคะ
ใช่ ได้ วันนี้มีคำคมคือเมียให้ทำงานครอบจักรวาลแต่เงินเดือนที่ให้ซื้อจักรยานไม่ได้เลย
โอ้โหอ่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ให้มันขับจักรยานคันเดิมนั่นแหละมันใช้จักรยานแพง
เป็นรายการเป็นรายการเรื่องเข้า
อ่ะไปแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดแล้วขอบคุณเจี๊ยบค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะขอบคุณ
พี่แหม่
รับ
ค่ะขอบคุณคุณผู้ชมนะคะสวัสดี
มมากขอบคุณพี่ bobby ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ